เขาไม่กล้าเอาหน้าออกกล้อง
ใช่เขาไม่น่าเอาออกกล้อง ถ้าเราเป็นอาจารย์นี่ไหมครับ ถ้าเรามีชื่อมีเพจของเราเงี้ย
อืม แล้วเราสร้างฐานแฟนไว้แล้ว
สร้างเอาไว้แล้วก็สร้างฐานแฟนแล้วเงี้ยเราก็ไป recommend อะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
เราก็ไปดูก่อน
อืม
ก็คือตั้งตอนแรกก็ตั้งใจครับว่าเออถ้าเกิดใครมาเรียนอะไรเงี้ยที่คนแนะนำ
ค่ะ
เราก็สามารถแนะนำได้ว่าเอออันนี้เขาดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึ คือบางทีอะ ณ วินาทีเนี้ย ด้วยเศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ย คนที่มีตังค์ก็อยากเอาเงินที่ตัวเองมีไปลงทุนทำอะไรบางอย่าง
อ๋อ
สร้างธุรกิจหรือว่าทำสินค้า คนกลุ่มกลางก็อยากเอาเงินที่ตัวเองมีไปลงทุนทำอะไรบางอย่าง ทำธุรกิจบางอย่าง คนกลุ่มตลาดล่าง อยากจะแบบเจียดเงินที่ตัวเองมีเพื่อไปลงทุนทำอะไรบางอย่าง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือทุกคนน่ะคิดว่าเงินจำนวนนี้มันจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง และสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะมีธุรกิจกัน แต่เขาจะขายไม่ได้ เพราะเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะขายยังไงอะธุรกิจก็มีแล้วเหมือนเนี่ยโรงงานก็มี
โรงงานก็มีใช่
หรือคนกลุ่มกลางเนี่ยเอาเงินไปผลิตสินค้า เฮ้ยฉันมีสินค้า สุดท้ายคือขายใคร เพราะฉะนั้นสิ่งที่แบบเราได้เปรียบ แล้วก็ยังคงยืนยันว่าอยากให้ทุกคนแบบทำต่อไป ในอนาคตก็จะมีธุรกิจและสินค้าจำนวนมากอยู่บนโลกนี้แต่ขายไม่ได้ เราก็เข้าไปช่วยขายเงินในโลกนี้อยู่ที่คนที่ขายได้ ไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจใครขายได้คนนั้นได้ตังค์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสร้างฐานแฟน สร้างทั้งใน TikTok ก็ได้ สร้างใน Facebook ด้วย ถ้าเกิดว่าอ่ะใครมีเวลาว่างสร้างใน YouTube ด้วย อย่างวันนี้ตัวโค้ชเองด้วยความที่ทำตรงนี้อ่ะเราก็ไปสร้างทุกที่เหมือนกัน และรู้ว่ามันก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ฐานแฟนก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะอย่างเมื่อกี้บอกว่า เอ๊ะต้องให้โค้ชไปแบบนาทีทาราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะขายได้ รู้อยู่แล้วว่าถ้าแบบเราโปรโมทอ่ะ มันก็จะมีคนสนใจ เพราะว่าไม่ใช่แค่ฐานแฟน แต่มันเป็นความน่าเชื่อถือที่แต่ละคนสร้างกันมา สร้างจนน่าเชื่อถือแล้วอ่ะ พอแบบแนะนำอะไรไปคนเชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปเริ่มทำของตัวเองก่อน อนาคตเดี๋ยวค่อยไปทำให้คนอื่น ต่อยอดได้อีกเยอะแยะมากมายในสายบนโลกออนไลน์ อืม แล้วก็ด้วยความที่อ่ะเราเองอ่ะเป็นคนมีเงิน แล้วก็สร้างรีสอร์ทและสร้างรีสอร์ทเสร็จขายยังไง ต้องไปให้คนมาช่วย เขามาช่วยมันอาจจะดีขึ้นหน่อยนึง ซึ่งมันอาจจะยังวัดเป็นหลักหน่วยด้วยซ้ำเนาะ เราก็ยอมแล้วอะแต่ถ้าเราทำเองอะแล้วเราสร้างของเราเองวันนี้อะเราไม่ต้องจ้างเขาตลอดชีวิตนะ อนาคตอะตัวเราเองจะทำให้คนในชุมชนทำให้พนักงาน มีงานดีขึ้น เงินดีขึ้น คนในชุมชนได้มีการจ้างงานมากขึ้น เราไม่ได้โปรโมทแค่ธุรกิจเรานี่ เราโปรโมทวัด เราโปรโมทร้านอาหาร โปรโมทคาเฟ่ โปรโมทล่องเรือนะคะ ก็สร้างฐานแฟนนะวันนี้ ห้ามหยุดยังไงก็ปังแน่นอน แล้วก็จะสร้างเงินมหาศาลแน่นอน ดีไหม โอเค